ยาสีฟันสูตรอ่อนโยนพิเศษ เอาใจวัยเก๋าโดยเฉพาะ ดูแลได้ตรงจุด ยิ่งใช้ยิ่งมั่นใจ ปัญหาที่ไม่เล็กของผู้สูงวัย เพราะเราเข้าใจถึงปัญหาช่องปากที่วัยเก๋าต้องเจอ ผู้สูงวัยเสี่ยงฟันผุได้ง่าย เหงือกและช่องปากมีความบอบบางขึ้น ภาวะน้ำลายน้อยลง ยาสีฟัน เอลเดอลี่ เนเจอร์ แคร์ ตอบโจทย์วัยเก๋าได้อย่างไร 1. มีฟลูออไรด์ 1,492 ppm ช่วยป้องกันฟันผุ เนื่องจากผู้สูงอายุมีโอกาสฟันผุได้ง่าย 2. ปราศจากสารให้ฟอง SLS SLES และสารฟอกฟันขาว ที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง เนื่องจากช่องปากผู้สูงอายุมีความบอบบางขึ้น 3. สูตรอ่อนโยน รสชาติไม่เผ็ดซ่า และเลือกใช้ผงขัดอณูละเอียด ให้ฟันแลดูขาวขึ้น โดยไม่ทำลายเคลือบฟัน และสามารถใช้ได้กับฟันปลอม 4. ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปาก ลดกลิ่นปาก พร้อมบำรุงเหงือกและฟันให้แข็งแรง ด้วยคุณค่าจากสารสกัดนานาชนิด พร้อมผสานคุณค่าจากส่วนผสมคุณภาพ Encapsulate สารสกัดเปลือกมังคุด และไทมอล ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย น้ำผึ้งมานูก้า เพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปาก สารสกัดใบฝรั่ง สารสกัดชะเอมเทศ ดูแลเหงือกและฟันให้แข็งแรง เปปเปอร์มินต์ เมนทอล ลดกลิ่นปาก ลมหายใจหอมสดชื่น สารสกัดจากหญ้าหวาน มอบรสชาติความหวานจากธรรมชาติ ใหม่ ยาสีฟันกิฟฟารีน เอลเดอลี่ เนเจอร์ แคร์